แต่โดยธรรมชาติแล้วตัวเมียต้องเยอะกว่าอ่า
มันจะได้ถูกต้องเข้าระเบียบ
เออเอาเตะเข้ามาวิสาหกิจนั่นแหละ
อืม
ครับไม่ต้องไปบอกว่า ค่าจ้างฉีดพ่น
ไม่เอา
ไม่ไม่เอา
งั้นเอาเพื่อสนับสนุน
เอ่อสนับสนุนอุปกรณ์เออ
อุปกรณ์ ในการเพาะเลี้ยงแตนบราคอน
ครับ
อืม
อืม แล้วก็อาจจะไปช่วยเขาฉีดสักต้นละสิบบาทก็ได้
ถ้าช่วย
ไร่ละไร่ละร้อยสองร้อยอย่างนี้ได้ไหม
ตรงนี้สิคือที่คุยกันนะที่
ไม่แต่ว่ามันเป็นภายในไงมันซ่อนกันอยู่ภายในไง
เราต้องงงเนี่ย เราก็เปลี่ยนไป
อืม
ไอสาร บี ที เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องแจกมาแต่ละหมู่บ้าน
ทำเป็นซื้อลำซื้ออะไรก็ได้อืมทำเป็นซื้อลำเพราะซื้อแล้วมันหมดไป
ครับ
อย่าซื้อพวกนี้เพราะพวกนี้มันเหลืออยู่
เดี๋ยวนี้คัดไปตั้งนาน มันต้องดูต้องต้องต้องมีมีหลักฐานให้เขา
อืม เออซื้อไอ้ที่ซื้อแล้วมันหมดไป ก็ซื้อบ้างส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นค่าฉีดพ่นให้เขา
เดี๋ยวคุณสมบัติก็ ประชาคมประจำเดือนเดี๋ยวก็